จะดีไหม ถ้ารถไฟไทยจะเปลี่ยนมาขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า แต่เป็นจริงแล้วค่ะ เพราะล่าสุดทาง EA เขาเพิ่งทดสอบระบบหัวรถจักรไฟฟ้า MINE Locomotive ใช้พลังงานสะอาด ประหยัดต้นทุนเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังนะคะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะคะ เพราะว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาทาง EA หรือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนที่เป็น Gigafactory หรืออภิมหาโรงงานผลิตแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ของไทย ร่วมมือกับทาง CRRC Dalian ผู้ผลิตรถไฟรายใหญ่จากจีน พร้อมด้วยการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผลักดันนโยบาย EV on Train พร้อมร่วมมือกับภาควิชาการ ได้ฤกษ์ทดสอบระบบสับเปลี่ยนขบวนหัวรถจักรไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า MINE Locomotive ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการพลิกโฉมประวัติศาสตร์การคมนาคมทางรางของไทย ให้เข้าสู่สังคมปลอดคาร์บอนได้เร็วยิ่งขึ้น เพื่อความมั่นคงทางด้านพลังงาน และการคมนาคมของประเทศไทยค่ะ แต่ว่าแต่หัวรถจักรไฟฟ้าหรือว่า MINE Locomotive เนี่ยมีข้อดียังไง พาทุกคนมาทำความรู้จักกับหัวรถจักรไฟฟ้าจาก EA ก่อนนะคะ คือต้องบอกว่าหัวรถจักรไฟฟ้าเนี้ยใช้แบตเตอรี่ขนาด 4.1 เมกะวัตต์ ผสานด้วยเทคโนโลยีการอัดประจุ Ultra Fast Charge ของ EA Anywhere ชาร์จเพียง 1 ชั่วโมงสามารถวิ่งระยะทางได้ไกลถึง 300 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นการประหยัดต้นทุนทางพลังงานได้มากกว่า 40% เมื่อเทียบกับหัวรถจักรแบบดีเซล ซึ่งเป็นแบบเดิมที่เราใช้งานกันอยู่ ลดมลพิษในอาคารผู้โดยสาร ทำความเร็วได้สูงสุดนะคะถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถชาร์จไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่จากเบรกได้ หรือที่เรียกว่า Regenerative Braking ได้อีกด้วยค่ะ และ EA นะคะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็น Green Product เพราะว่าเล็งเห็นแล้วค่ะว่าเทรนด์ของโลกเนี่ยกำลังเปลี่ยนไป จากเดิมที่มีการใช้พลังงานฟอสซิลเป็นหลักกำลังเปลี่ยนไปสู่พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นการสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญของไทย ที่จะส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมและเทคโนโลยีฝีมือคนไทยทัดเทียมในระดับนานาชาติได้อย่างแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ และเป็นการยกระดับการคมนาคมขนส่งของไทย ด้วยยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV แบบทั้งระบบเลยนะ รถ ราง เรือ เราจะมีโอกาสได้เห็นรถโดยสารไฟฟ้า MyBus รถกระบะไฟฟ้าหรือว่า My MT30 เรือโดยสารไฟฟ้าหรือว่า My Smart Ferry และหัวรถจักรไฟฟ้าแบบที่เราเห็นแล้วนั่นก็คือ MINE Locomotive นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของภาคธุรกิจนะคะที่มีส่วนในการขับเคลื่อน New S-Curve หรือว่าภาคอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศไทย ภาคอุตสาหกรรมใหม่แห่งอนาคต พัฒนาประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำหรือที่เรียกกันว่า BCG Economy Model ค่ะ ก็เป็นโมเดลธุรกิจเพื่อความยั่งยืนขานรับกับนโยบายของภาครัฐ สร้างความสมดุลในการพัฒนาสังคม ขับเคลื่อนธุรกิจควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ